นี่ก็ได้แก๋งหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า กับป้านอม ชาแนล วันนี้พาเข้าครัว ทำแก๋งหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมู แก๋งหน่อไม้ดองใส่หมู ก็มีหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะเจ้า อันนี้ป้าทำเองเนาะ อันนี้ป้าได้ล้างแล้วก็ปั้นน้ำส้มออกไปแล้วนะเจ้า แล้วก็มีกระดูกหมู เนื้อหมู สับเป๋นชิ้นรวมกั๋นนะเจ้า ผักก็มีใบมะกรูดอย่างเดียวนะเจ้า เครื่องพริกแก๋งก็ต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีพริกแห้ง จะไคร้ซอย ตะไคร้ซอย หอมแดง ข่า อันนี้เป๋นมะแข่นนะเจ้า เม็ดผักชี หรือว่าเม็ดหอมป้อมเนาะ เกลือ ใส่เกลือตวยนะเจ้า แล้วก็กระเทียม ผงชูรส ผงปรุงรส แล้วก็ปลาร้าเจ้า ไปเจ้า คนในบ้านหิวข้าวแล้ว ไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า จะไคร้ซอย พริกแห้ง ความเผ็ดต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าใส่ประมาณนี้เนาะ กระเทียม ข่าเจ้า อันนี้เป๋นข่าเนาะ มะแข่นเจ้า เม็ดผักชี เม็ดหอมป้อม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะเจ้า หอมแดงเจ้า ใส่ไปเยอะเลยเนาะ น้ำแก๋งจะได้หวานเจ้า ใส่ไปเยอะๆ เลย ต๋ำเจ้า ต๋ำ โขลกแหลกเลยเนาะ ก๋านทำกับข้าวแต่ละบ้านแต่ละพื้นตี้ก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้า บางบ้านก็จะใส่กะปิเนาะ แต่วันนี้ป้าบ่ได้ใส่นะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะ บ่มีสูตรต๋ายตั๋วเจ้า ตามด้วยปลาร้าเลยเจ้า โขลกกับพริกนี่เลยเนาะ ต๋ำพริกแก๋งแบบนี้ใส่แก๋งอ่อมแก๋งแคได้หมดเจ้า ใจ๊สูตรเดียวกั๋นนี้เนาะ นี่ก็ได้พริกแก๋งแล้วนะเจ้า จุดไฟตั้งหม้อเทน้ำมันสำหรับผัดลงไปเล็กน้อยนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาน้ำมันลงไปผัดไปคั่วก่อนเนาะ พริกแก๋งลงไปผัดก่อน คั่วพริก ผัดพริกพอหอมแล้วนะเจ้า เอาหมูลงไปเลย คั่วกับพริกนี่นะ คั่วหมูกับพริกแก๋งหื้อมีกลิ่นหอมก่อนนะเจ้า เอาน้ำสะอาดมาล้างครกก่อนนะเจ้า แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไป ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะเจ้า น้ำล้างครก แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปหื้อท่วมหมูเลยนะเจ้า ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส แล้วก็ผงนัว เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกครั้งก่อนนะเจ้า ค่อยมาใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ทีนี้ก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยนะเจ้า ตั้งไฟไปจ๋นกว่าหมูกับหน่อไม้สุกพร้อมกั๋นเลยนะเจ้า ส่งกลิ่นหอมขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวใบมะกรูดค่อยใส่ทีหลังเนาะเจ้า ชิมก่อนเนาะ รสชาติพอดีแล้วเจ้า ลำขนาด ใก้จะสุกแล้วนะเจ้า ใส่ใบมะกรูดก่อนเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดฉีกเนาะ ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า ก็ได้ประมาณนี้เลยนะเจ้า แก๋งหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมู กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเลยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ก๋านทำกับข้าวบ้านๆ อาหารตางภาคเหนือ ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า อ้อ กดติดต๋ามตวยนะเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า